ครับท่านผู้ชมอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลกันก่อนของรางวัลเป็นหลวงพ่อสำริดผลวัดเทพเศรษฐีอรัญญาวาสนะฮะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว1รางวัลแล้วก็พระเศรษฐีขวัญรุ่นชนะ10ทิศนะวัดเดียวกันอีก4รางวัลด้วยกันนะวัดแห่งนี้เนี่ยมีอดีตเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่หมุนนะฮะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยแหละฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าวาดรูปใหม่นะผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าวาดเนี่ยมีนามว่าอะไร
เป็นเจ้าวาดรูปใหม่ ครับ ครับ
นะยังไม่ได้ไปสอบถามท่านมา
เดี๋ยวจะหารายละเอียดมา
เดี๋ยวจะหารายละเอียดมานะของรางวัลนี่นะฮะก็ร่วมสนุกกันนะฮะด้วยการ
ครับ
SMS นะฮะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 4890011 นะฮะนี่แหละฮะร่วมสนุกกัน
กดเข้ามาเยอะๆ
ครับ
นะครับ
นะก็ เทศกาลตรุษจีนพี่โกวิท
ใกล้แล้วใกล้แล้วก็
หลายวั
ฮะ
ดมีงานนะฮะหลายวัดด้วยกันมีงาน
ครับ ครับ
อย่างมีของวัดที่เห็นเด่นชัดหน่อยรู้สึกจะวัดตะเคียน
ครับ
นะแล้วก็มีวัดสุทธารามสำเล
ครับ
แล้วก็มีวัดไผ่ล้อม
ครับ
โอ้โหเยอะนะ
ก็แล้วยิ่งงาน ปิดทองลูกนิมิต
ครับ
ผูกพัทธสีมานี่เพียบเลยถ้าขับไปตามถนนนี่
ครับ
คุณวิชาจะเห็นป้ายโอ้โห
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย วัดต่างๆเนี่ยจะ หวังว่า จะปิดทองฝังลูกนิมิตในช่วงตรุษจีน
ครับ
ผมก็มาคิดดูว่าอ๋อสาเหตุเพราะว่า ช่วงตรุษจีนเนี่ยเป็นช่วงที่เงินสะพัดเยอะ
ครับ
เพราะว่าบรรดาคนงานหรือบรรดาลูกจ้างต่างๆที่เป็นลูกจ้างคนจีนเนี่ยจะได้เอียมาจากนายจ้าง
ครับ ครับ
นะก็เลยถือโอกาส จัดงานวันดังกล่าว
ก็เป็น
ไม่อย่างนั้น
วันจ่ายด้วย
เป็นนั่นน่ะครับ
นะฮะคือสามารถจะจับจ่ายใช้สอยได้
ใช่นะครับ
และจริงๆเนี่ยนะฮะการดึงคนเข้าวัดเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ
เอาแน่นอนถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องชมนะชมกรมการศาสนานะที่ปีนี้นะ
ครับ
ทำสำเร็จนะผมว่าถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่มหาเถรสมาคมเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นแนวรุกเลยนะ
ที่มีความคิด
ทำสำเร็จฮะ
สวดมนต์ข้ามปีใช่ไหม
เขาดาว ปรากฏว่าโอ้โหนะคนบางวัดเนี่ยนะ
สุดยอดมาก สุดยอดจริง
แน่นกว่าแหล่งสถานบันเทิงบางแห่งอีก
ๆใช่ใช่ใช่ครับ
ทั้งที่เนี่ยหลายปีผ่านมาเนี่ยนะสถานบันเทิงเอาไปกินหมดนะคนจะไปเที่ยวกันวัยรุ่นจะไปรวมตัวแต่ปีนี้นี่เห็นชัดนะคนเข้ามารวมกันในวัดเยอะ
ครับ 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 ฮะ ครับ แทบจะทุกวัดเลยพูดง่ายๆคุณวิชาแล้วก็มีอยู่แบบนี้มีแทบจะทุกวัด
แทบจะทุกวัด แล้ว
ต่างจังหวัดก็มีนะ
นุ่งขาวห่มขาวด้วยนะ
ครับ
บางวัดนี่เห็นแล้วโอ้โหแช่มชื่นหัวใจน่าดูเลย
ฮะครับครับ
นี่ถือเป็นเรื่องดีๆเป็นแนวเขาเรียกว่าเชิงรุกนะ
ครับ ครับ
ของ มหาเถรสมาคม
ครับ
อันนี้ก็ต้องนะ ขอบคุณนะฮะ สำนักพุทธกรมการศาสนา
ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณไปยังนะฮะพระผู้ใหญ่หลายๆท่าน
ที่ ที่ให้การสนับสนุน
ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริม
นะครับแล้ว ครับ
นะฮะ
แล้วท่านก็ยังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดก็ได้
ครับ
ท่านบอกว่าให้นั่งสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ที่บ้านเราก็สวดได้ได้บุญเหมือนกัน
ครับ ฮะ
ที่ท่านเห็นกลัวจะลำบากไง
ครับ
ท่านบอกว่าเห็นโอ้โหคนไปที่วัดต่างๆวัดใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงอ่ะ
ครับ
ไปกันเนืองแน่นเลยแล้วรถลาติดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านบอกว่าจริงๆแล้ว สวดที่บ้านก็ได้เหมือนกันถ้าว่าอย่างนั้น
ครับ
ก็เห็นกับท่านด้วยนะเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
ฮะ แล้วบางคนเนี่ยอย่าไปจับจ้องมองแบบแตกแยกนะฮะบางทีเนี่ยบางคนก็ไปจับจ้องแล้วมองแบบที่จะยุให้เขาแตกแยกอ่ะคือเอ้าทำไมวัดนี้จัดงานนี่เขาจัดมีเทศมีอะไรเรียบร้อยไอ้วัดนั้นทำไมมีการละเล่นมีอะไรต่อมีอะไรมันแล้วแต่
นะครับนะ ครับ ครับครับ ครับ
นะฮะไอ้การละเล่นเนี่ยนะมหรสพเขามีมาตั้งแต่โบราณนะ
มาลิเกหนังนี่เขาก็มีมา
ใช่ฮะ
นานแล้วนะครับ
เขามีกันมาตั้งแต่โบราณแล้วฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปมอง
ครับฮะ เราก็ต้องแยกแยะกันไปสิไอ้สวดมนต์ก็สวดไปสิใช่ไหมการ
ใช่อย่าไปมองถึงอาการแปลกแยกนะ
ครับ
คืออาการแปลกเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่แปลกหรอกคุณเพิ่งมาเห็นแล้วจับผิดเขาว่าแปลกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่แปลกหรอกฉะนั้นอะไรที่ทำให้คนเข้าวัดได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปถึงจะมีวัตถุมงคลมีอะไรก็มันแล้วแต่วัดไหนที่เขาจะมี
ครับ นี่
นะฮะการดึงคน
พวกที่พูดนี่คือเขาไม่รู้เลยนะคุณวิชา
ครับ
นี่เป็นกุศโลบาย
ครับ
กุศโลบายอะไรเรียกคนเข้าวัด
ครับ
ไม่มีลิเกคนก็ไม่มาเข้าวัด
ครับ
ไม่มีหนังคนก็ไม่มาเข้าวัด
ครับ
ใช่ไหมมีดนตรีโอ้โหหนุ่มๆสาวๆก็ยังมาเข้าวัดอีกเข้ามาเนี่ยไม่ใช่มาดูหนังดนตรีเปล่าๆนะเขามาทำบุญด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะมันอย่างนั้นนี่บางคนไม่เข้าใจนะ
บางวัดเขาก็มีของขายนะเพราะว่าคนไปเนี่ยโอ้โหไปอยู่ในอุโบสถหรือไปอยู่รอบวัดเนี่ยนะดึกๆดื่นๆเนี่ยนะไปเขาหิวอะตอนเย็นเนี่ยไปเพื่อไปนั่งรอเขาหิวน้ำก็ต้องมีนะของกินขบเคี้ยวอะไรก็ต้องมีนะ
อ่าฮะ ครับ ครับฮะ ครับ ฮะ ครับ ใช่
จะไปนั่งแบบเงียบขรึมอะไรมันก็ลำบาก
ครับ
แต่ว่าโชคดีที่เขาไม่ได้มีนับเขาดาวถอยหลังแล้วมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันเท่านั้นเอง
<laughs> ไม่มี นะเราไปสวดมนต์กันอะไรกันนะบางคนก็ไปไหว้พระไปปิดทองพระไปอะไรต่างๆไม่มีเงินเข้าวัดทางนั้นแหละ
นะฮะ ไปสวดมนต์อะไรกัน ครับ
วัดก็ได้เขาเรียกอะไรได้ปัจจัยเข้าวัดด้วยอะไรด้วย
ครับ
ได้ประโยชน์ทางนี้อีกทางหนึ่งด้วย
ครับ
มาอย่างนั้นแล้วคนก็ได้ไปทำบุญด้วยอะไรด้วย
ครับ
นะครับก็มีบางอย่างเนี่ยนะฮะผมเคยถาม พระที่เขาเรียนเอาว่าคงจะเรียนดีกว่า
ครับ ครับ
บอกว่าอันโนก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดผมเลยถามว่าแล้วที่พระรับเงินจากญาติโยมอ่ะผิดไหมอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าคำว่าพระเนี่ยธรรมดาเนี่ยมีเงินได้แค่ไม่เกิน1 บาท
ครับ
ใช่ไหมตามกฎของพระเนี่ย
ครับ
บอกว่านั่นอ่ะผิดหมดอ่ะพระก็ผิดคนถวายก็ผิดบาปหมดอ่ะ
ฮะ ครับ ครับ
บอกถ้าอย่างนั้นคนก็ไม่ต้องถวายตังค์พระเลยสิเขาบอกถูกต้อง
ครับ
โยม
ฮะ
ไม่ต้องถวายตังค์พระเลยเอ้าแล้วเขาจะทำบุญทำไงอ่ะเขาบอกทำบุญก็ใส่บาตร
ครับ ฮะ ครับ
ใส่บาตรอย่างนี้ไม่ต้องถวายตังค์เพราะพระนี่รับตังค์ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วจะบาปทั้งคนถวายตังค์แล้วก็บาปทั้ง ทั้งพระด้วยผมก็นึกเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยก็ยังงงแล้วก็ที่ชาวบ้านเขาทำบุญกันโครมโครมทั่วๆไปใส่บาตรพระบ้างอะไรบ้างเนี่ยพวกนี้ก็ได้บาปหมดดิใช่ไหม
แล้วท่านจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ก็นี่ไงเพราะทุกอย่างทุกวันเนี่ยมันก็ต้องใช้ตังค์ทางนั้นน่ะ
นะ ค่าน้ำค่าไฟก็การไฟฟ้าก็ช่วยหน่อยแล้วกันงั้นนะวัดต่างๆไม่ต้องเก็บตังค์
แล้วเจ็บไข้ได้ป่วย
นะค่าน้ำก็การประปาก็วัดก็งด
ผมก็ยังงงอยู่พระบางอย่างเนี่ย
ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรวินัยมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ
เรียนคงจะเรียนมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ
แล้วผมถามว่าแล้วท่านตกลงท่านแล้วท่านรับตังค์ไหมเนี่ย
ครับ
ไม่ตอบ
นะฮะ
<laughs>
ก็นะฮะก็แล้วแต่นะฮะ
เป็นเรื่องที่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเนี่ยที่ผมถามเนี่ยเพราะสัมผัสอยู่กับพระมาเยอะเพราะไอ้โน่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ถูกไอ้เนี่ย
ครับ ครับ
มันยังไงแล้วก็เราก็เห็น มาเยอะแยะอ่ะ
บางทีเขาบอกว่าสนิมเนี่ยเกิดจากเนื้อในตนนะ
นะฮะถูกต้อง
ถ้าว่าศาสนาเนี่ยจะเสื่อมได้ก็คนในศาสนานั่นแหละทำให้เสื่อม
ครับครับ
ไม่มีใครมาทำให้เสื่อมหรอกฮะ
ค่ะ
คนในศาสนาเองเนี่ยแหละทำให้เสื่อมเพราะว่าท่านเป็นพุทธศาสนิกชน
ฮะ มาจี้มาชัยกัน ครับ
ท่านก็เห็นนะมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ก็อย่างเงี้ยเขาทำกันมาอย่างเงี้ย
ท่านก็เห็นนี่ว่างานวัดเขาก็มีท่านก็เห็นนี่ว่าเกจิเก่าๆเขาก็สร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
ฮะ ถูกต้อง ใช่ ครับ
ท่านก็เห็นนะเขาทำเขาเสกประหลัดขิกท่านก็เห็นนะท่านเขาเสกกุมารทองท่านจะมากระฟิตกันช่วงนี้เหรอว่า
อะไรกันมา มาฝางบอกไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ได้
ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้
มันอะไรกัน
ท่านไปกินพระอิฐพระปูนมาจากไหน
ไม่ผมถามว่าจิตใจเนี่ยท่านคิดอะไรอยู่ อิจฉาเขาหรือเปล่าต้องถามว่าอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ไหม คงจะอิจฉาเขาเลยสิที่เขาทำได้เขาทำเก่งตัวเองไม่ได้ตัวเองไม่เก่งใช่ไหม
ฮะ ฮะ ครับ นะ
อิจฉาหรือเปล่า
ต้องดูนะฮะนับถอยหลังดูเหมือนครูบาศรีวิชัยเห็นไหม
อ่า
ตัดถนนขึ้นไปได้
ครับ
นะถ้าไม่ใช่บารมีของท่าน
อือ
นะจะเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้เหรอ
ครับ
นะสถานที่เจริญรุ่งเรืองแล้วเกจิเก่าๆเนี่ยนะเขาทำมา
ครับ
หลวงพ่อเปิ่นสร้างโรงพยาบาลมากี่โรงพยาบาลแล้วนั่นวัตถุมงคลล้วนๆเลยนะน่ะ
ไม่ เพราะ ใช่ไหมก็หลวงพ่อคูณเนี่ยสร้างโรง
หลวงพ่อคูณนะ
ใช่ไหม
วัตถุมงคลทั้งนั้นนะฮะ
สร้างโรงพยาบาลแล้วก็
อย่าว่าแต่ไม่ใช่ว่าวัตถุมงคลอะไรเครื่องรางของขลังก็มีนะ
ใช่
ถ้าคุณอยากจะด่าอยากจะว่าเนี่ยนะเกจิเก่าๆโดนหมดเลยนะ ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เกจิรุ่นเก่านี่โดนหมดแล้วท่านทำคุณงามความดีไว้เยอะแยะมากมาย
โอ้โห ไปดูสิ ก็ ถาวรวัตถุของวัดแต่ละวัดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจาก วัตถุมงคลแทบจะทางนั้น
ก็บอกโอ๊ยไปทำทำไมไอ้ชูชกเป็น
อือฮึ
เดรัจฉานวิชา
อ่าฮะ
นะชูชกนี่เขามีในพระไตรปิฎก
ถูกต้อง
มีเรื่องกัณหาชาลี
นี่แหละฮะเขาก็เอาตรงนี้มา
นะฮะ ไม่รู้ว่าผมว่าพระทักเทศที่ว่าเนี่ยเรียนหรือเปล่าพระเวสสันดรน่ะได้ศึกษาพระเวสสันดรเปล่า
ใช่ไหม ไม่เคยเทศมั้ง
นะฮะ
พระเวสสันดรชาดกหรือไม่เคยเทศ
ไม่เคยเทศใช่ไหม
อะไรที่เขามีการเทศ13 กันอะไรต่างๆนะให้ไปฟังมั่งหรือท่านก็รู้แต่แกล้งไม่รู้
แล้วกุมารทองนี่นะเขาบอกมาจากกัณหาชาลีด้วยนะ
อ่า
บางทีก็มา
ก็ว่าอย่างนั้นนะ
ก็ทำอย่างนั้นนะก็มีมาก็คนแล้วเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวนี้กุมารทองอ่ะบางคนเนี่ยเขาตำต้มตำอยู่ก็เป็นกำลังใจเขาอ่ะเอากุมารทองมานั่งเรียกทรัพย์
ครับ นะฮะ อ่าฮะ
นะฮะอยู่มาตำไปด้วยแล้วก็เรียกทรัพย์ไปด้วยนะมีคนเข้ามา
จะได้มีกำลังใจ
แล้วจะให้เขาไปทำอะไรอ่ะเอาคำเทศของท่านมาเหรอใจเย็นๆนะโย
<laughs>
มใจเย็นๆอะไรอย่างนี้เหรอนะฮะหรือจะไปหาคุณเลียวจิตสัมผัส
เออ
นะฮะเพื่อจะไปให้ดูว่าไอ้ที่พระเนี่ยสอนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้แต่ไอ้ทีบางทีบางอย่างนะไปนั่งนึกกันเอาเองนั่งทางในบ้างอะไรบ้างคนธรรมดาไปนั่งทางในเชื่อนะ
เชื่อ
แล้วไม่มีใครมาต่อว่าเลย นะเดี๋ยวนี้อะไรแปลกๆเหมือนกันนะสังคมไทยเนี่ยนะก็ว่ากันไป
นะก็ว่ากันไป
เราพูดถึงงานตรุษจีนเนี่ย
ครับเราย้ำตรงนี้นิดหนึ่งครับ
นะตรุษจีนเนี่ยนะฮะ วัดตะเคียนเขาจัดงานใหญ่เลย
ครับ
นะเขามีการเนี่ยว่าเขาแจกเสือนะ
เขามีงานตั้งแต่20 21 22นี่แหละแต่ 21 เนี่ยเป็นวันหลักคุณนุชาเขาจะมีเสือแจกมีพิธีการ
แจกเสือปืนแตก ครับ
ทำพิธี